บ้านสไตล์ Neo French ที่มีสถาปัตย์และดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ ยืนหนึ่งในเรื่องสถาปัตย์เลยค่ะ และนี่คือโครงการเดอะไธม์อมตะซิตี้ค่ะ ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และยังอำนวยความสะดวกการเข้าออกด้วยระบบ Easy Pass ด้วยนะคะ ถนนหน้าบ้านกว้างถึง 9 เมตรนะคะ และพื้นที่หน้าบ้านก็กว้างถึง 5.7 เมตรนะคะ สามารถจอดรถ SUV ได้ 2 คันแบบสบายเลยค่ะ ตอบโจทย์แห่งบ้านยุคใหม่นี้นะคะ ทางโครงการนะคะมีระบบไฟที่รองรับ EV Charger นะคะสำหรับคนที่มีรถไฟฟ้าด้วยนะคะ เปิดเข้ามานะคะจะเจอกับโถงชั้นล่าง ดีไซน์เป็น Living Room นะคะ หรือ Kitchen Room มีเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆนะคะ และก็โต๊ะรับประทานอาหาร สามารถเพิ่มขนาดนะคะ ตามจำนวนสมาชิกในบ้านได้นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ โครงการเพิ่มฟังก์ชันห้องนอนชั้นล่างนะคะ ให้เป็นห้องผู้สูงอายุนะคะ หรือจะดีไซน์ทำเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ ไปต่อกันที่พื้นที่หลังบ้านค่ะ ทางโครงการนะคะ ต่อเติมเป็นครัวไทยร่วมสมัยให้นะคะ และทางโครงการยังแถมการต่อเติมแบบปิดให้ด้วยนะคะ มีพื้นเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานนี้ด้วยนะคะ ขนาด 2 เมตรนะคะ ดีไซน์ร่วมไปกับหลังคาแผ่นใสนี้ เพื่อให้รับช่องแสงได้เต็มๆค่ะ ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ ตรงใต้บันไดนะคะ ทางโครงการดีไซน์นะคะ ลดระดับพื้นลงมา เพื่อเพิ่มให้ตัวฝ้านะคะ สูงและโปร่งนะคะ ให้สะดวกต่อการใช้งาน ขึ้นมานะคะ จะเจอกับบันไดคอนกรีตนะคะ และจะมี texture ของบัวนะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับบ้าน ยังไม่พอนะคะ ทางโครงการยังปูกระเบื้องยางลายไม้ของ SPC ด้วยนะคะ เพิ่มความคลาสสิกให้กับตัวบ้านมากเลยทีเดียวค่ะ และนี่คือห้องนอน master ค่ะ ซึ่งเราดีไซน์ให้อยู่ด้านบนของตัวบ้านนะคะ จะติดกับตัวหน้าบ้านเลย มีหน้าต่างช่องแสง และมีความยาวมากถึง 5.7 เมตรเลยค่ะ สามารถวางเตียง 6 ฟุตและ king size ได้สบายค่ะ เป็นห้องส่วนตัวที่มีพื้นที่แบบ walk-in closet ได้เลยค่ะ จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ รวมถึงสถาปัตย์พิเศษนะคะ เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ได้นะคะ เป็นจั่วสามเหลี่ยมนะคะ ที่มีความสูงเกือบ 5 เมตร เพื่อเพิ่มมุมมองใหม่ๆ และมิติให้กับตัวบ้านดูโปร่งค่ะสำหรับพื้นที่พิเศษนี้ก็ต้องมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ทางโครงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อเมริกันสแตนดาร์ดนะคะ แล้วก็เป็นกระเบื้องคอตโต้ทั้งหลังเลยค่ะ ในส่วนของชั้น 2 นี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ในส่วนของ 2 ห้องนี้นะคะ สามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้นะคะสำหรับครอบครัวขยายนะคะ ที่มีสมาชิกเพิ่มนะคะ เป็นห้องของลูกสาว หรือว่าห้องของลูกชายก็ได้นะคะ ออกแบบตกแต่งเป็นโทนนี้ก็ได้นะคะสำหรับห้องลูกชายนะคะ จะเห็นว่าทุกห้องมีหน้าต่างช่องแสงหมดเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะก็จะพามาดูบรรยากาศรอบโครงการนะคะ ที่มีเป็นลำธารนะคะ ล้อมรอบในพื้นที่ 9 ไร่นะคะ ทางโครงการนะคะ กระจายพื้นที่สีเขียวให้มี 9 จุดด้วยกันค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ติดต่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้นะคะ หรือชวนเพื่อนซื้อบ้านรับค่าแนะนำสูงสุดถึง 30,000 บาทไปเลยค่ะ